สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลาก็มาทำสาคูต้มเปียกกะทินะคะเนี่ยพลาต้มสาคู ตอนต้มสาคูไม่ได้โชว์นะคะเพราะเราเอาไปสาคูไปต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาต้มใส่น้ำกะทินะคะ สาคูต้มเปียกพลาก็ใส่น้ำกะทิลงไปสาคูถุงหนึ่งนะคะกะทิกล่องหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้ต้มสุกแล้วนะคะ ก็จะเติมข้าวโพดนะคะ สาคูต้มเปียกกะทิข้าวโพดค่ะ แบบเมนูอาหารหวานนะคะ ของหวานแบบโบราณง่ายๆ สไตล์พอล่านะคะ วันนี้พามาชิมอะไรหวานๆมันๆนะคะ ชีวิตต้องมีหวานมีมันนะคะ ตอนเริ่มต้นทำพอล่าก็ไม่ได้ ทำขั้นตอนให้ดูเนาะก็เพราะทำแบบง่ายๆค่ะทุกคนนะคะพอล่าก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ช้อนชานะคะกะทิ1กล่องนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน เพราะล่าว่าเขาข้นไปนิดนึงเนาะเพราะล่าจะเติมกะทิอีกนิดนึงนะคะ ขอเติมน้ำกะทิอีกนิดหน่อยนะคะ คืออากาศหนาวเย็นก็อยากกินอะไรหวานๆมันๆร้อนๆนะคะ อร่อยค่ะ ง่ายๆนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากค่ะ ต้มสาคู ข้าวโพด น้ำกะทิ น้ำตาลเกลือแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากมายแบบง่ายๆแต่น่าทานนะคะ เขาทำขายก็แพงนะคะ กล่องหนึ่ง7เหรียญ10เหรียญนิดเดียวนะคะ เรามาทำเองดูสิ ไม่ถึง10เหรียญ ประมาณ10เหรียญเนาะ ได้เป็นหม้อเลยค่ะนะคะ เก็บทานได้หลายวันด้วยนะคะ ทานไม่หมดก็ใส่ในช่องฟรีซไว้นะคะ มาทานเป็นไอศครีม ตอนนี้พอล่าก็จะมาเติมน้ำตาลนะคะ มันอยู่แล้วเนาะ ก็ใส่ เนี่ยค่ะ พอล่าใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่3ทัพพีก่อนนะคะ คนเลยค่ะ หอมหอมค่ะทุกคน น่าทานมากเลยนะ พอล่าก็ต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อให้ข้าวโพดสุกเนาะ ชิมแล้วค่ะ หวานมันอร่อย <laughs> พอล่าก็สไตล์นะ หวานมันฉันคือเธอคือพอล่านะคะ อาหารหวานนะคะ แต่เขาก็บอกว่าแก่แล้วก็ทานหวานทานมันไม่ดีกับสุขภาพนะคะ แต่ละคนก็สุขภาพไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทานเท่าที่เราทานได้นะคะ แต่นี่เป็นสไตล์พอล่าเองนะคะ มันนะคะ มันนำหวาน ไม่ต้องหวานมากค่ะ เอามันนำเนาะ ล่าก็จะต้มไปสักพักนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาตักเสิร์ฟกันเนาะ ใครว่างๆนะ มีวัสดุอุปกรณ์ก็ลองทำนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ วิธีต้มสาคูนะคะ พระลาก็ต้มก่อนเพื่อไม่ให้มันเป็นตาที่เขาบอกใช่ไหมคะ พระลาก็ต้มกวนไปมาล้างน้ำนะคะ เนี่ยเขาก็ใสนะคะ เขาไม่เป็นตาปลา แต่สาคูเป็นเม็ดสีเขียวนะคะ เป็นสาคูใบเตยนะคะ หม้อใหญ่ขนาดนี้เนาะ เมื่อไหร่จะทานหมดใช่ไหมคะ เดี๋ยวตักไปฝากเพื่อนเนาะ เผื่อเขาชอบนิดๆหน่อยๆลองชิมดูว่าฝีมือพอล่าเป็นยังไงนะคะทุกคน อันนี้ก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ สุกนะคะ ไปเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ สาคู
สาคูต้มเปียกกะทินะคะ ข้าวโพดทำออกมาแล้วก็หอมหวานมันอร่อยนะคะทุกคน น่าทานมากๆเลยชิมแล้วอร่อยมากนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอล่านะคะ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย